สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่องแห่งความสนุกสนานสอดแทรกความบันเทิง วันนี้เรามีเรื่องของการจัดอันดับเรื่องอะไรนะ อยากรู้หรือยังคะ วันนี้ขอเอาใจสาวๆที่ชอบโพสท่าถ่ายรูปค่ะ กับตอน สิบ อันดับท่าโพสรูปสุดปัง สาวๆทุกคนตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นนางแบบกันเต็มตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีมือถืออยู่ในมือกันทุกคน ก็สามารถจะถ่ายรูปให้สวยงามปานไหนก็ได้ ถึงแม้บางครั้งเราจะไม่ได้แต่งหน้า แต่ก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ สาวๆสมัยนี้สามารถโพสถ่ายรูปให้ดูสวยงามปานนางฟ้าได้เช่นกัน เราจะโพสภาพหรือ action แบบไหนนั้นให้ดูสุดปังสุดแนว เรามาโพสกันสิคะว่าท่าไหนที่ดูดีที่สุด และท่าไหนกันนะที่เหมาะกับเรามากที่สุด เพื่อนๆคนไหนมีท่าโพสรูปในดวงใจบ้างคะ ลองมาดูกันดีกว่าค่ะว่าจะตรงใจใช่เลยกับเพื่อนๆหรือเปล่า ก่อนอื่นต้องขออนุญาตฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆตอนต่อไปนะคะ อันดับ สิบ ท่าจิบน้ำ เพื่อนๆบางคนคงชอบไปร้านคาเฟ่นะคะ อาจจะมีร้านคาเฟ่ที่อยู่ในดวงใจการที่ได้จับถ้วยกาแฟหรือถ้วยน้ำขึ้นมาแล้วจิบเบาๆ ถ่ายรูปตอนที่กำลังจิบน้ำหรือจิบกาแฟไปด้วยกับแก้วน้ำ แก้วกาแฟก็ดูแล้วมีความเซ็กซี่ไม่น้อยเลยค่ะ มุมนี้ถ่ายออกมาแล้วก็ดูสวยไม่เบา อันดับ เก้า ท่าถ่ายรูปบนสนาม หรือนอนเล่นบนสนาม สำหรับสาวตัวเล็กน่ารัก ชอบใส่เสื้อผ้าที่เป็นลักษณะเสื้อเอวลอย พร้อมกับกางเกงขาสั้น แนะนำท่านี้เลยค่ะ ลองถ่ายรูปคู่กับสนามหญ้า หรือลองนั่งหรือนอนบนสนามหญ้าดู ก็จะทำให้เกิดความน่าเอ็นดูขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลย อันดับ แปด ท่าเท้าคาง การที่เอามือเท้าคางแล้วลองถ่ายรูปดูใช้มือทั้งสองข้างแนบแก้มของเราไว้ ก็ให้เป็นดูสาวน่ารักน่าแบ๊วอีกแบบนะคะ ถ่ายรูปออกมาดูดีไม่น้อยเช่นกัน อันดับ เจ็ด ถ่ายคู่กับหมวกคู่ใจ ไม่ว่าจะเป็นการจับขอบหมวก หรือจับข้างๆหมวกนะคะ สำหรับคนที่ชอบเครื่องประดับหรือชอบผ้าโพกหัว หรืออาจจะมีหมวกสบายเก๋ๆ ถ่ายรูปไปด้วยก็ถือว่าเป็นสาวเก๋ เป็นสาวที่ดูเป็นสาวอ่อนหวาน การเดินจับหมวกไป ถ่ายรูปไป หรือยืนนิ่งๆ แล้วถ่ายจับหมวก ชายหนุ่มก็ชอบรูปถ่ายแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ อันดับ หก การทำปากเพเยอ คนที่รู้ตัวดีว่ามีความหน้ายาวและมุมปากเซ็กซี่ จะใช้การทำปากเพเยอสักเล็กน้อย ทำให้ดูเซ็กซี่พร้อมกับทาลิปสีสันสวยงามฉูดฉาด การถ่ายรูปลักษณะนี้นะคะ เลียนแบบดาราดัง การแต่งดวงตาให้สวยงามคมขึ้นอีกสักนิด แล้วจ้องมองกล้องให้เต็มที่ คนที่มองย้อนกลับมาถ้าหัวใจไม่ละลาย ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว ห้า ถ่ายคู่กับสัตว์เลี้ยง สำหรับคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์นะคะ การถ่ายรูปคู่กับสัตว์เลี้ยงที่น่ารักก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เหมาะควรอย่างมาก การใช้แววตาที่มองสัตว์เลี้ยงและอุ้มสัตว์เลี้ยงไว้ในมือ ทำให้เรานั้นดูเป็นคนที่อ่อนโยน ดูเป็นคนที่น่าทนุถนอม เป็นอย่างมาก การแต่งเติมสีสันให้อ่อนหวานอีกเล็กน้อย แค่นี้รูปถ่ายก็มัดใจหนุ่มๆได้ทั้งโลกแล้ว อันดับ สี่ สี่ ถ้ากำลังคิดอะไรอยู่หรือตามองบน เวลาที่เรากำลังคิดอะไรสักอย่างดวงตาของเรานะคะ ก็จะมีในตาที่ชวนฝัน การทำเป็นเผลอหรือตามองขึ้นบน แล้วให้คนอื่นมาถ่ายรูปตอนขณะที่เรากำลังเผลออยู่นั้น ก็ถือว่ามีความเป็นธรรมชาติสูงสุดเลย รูปก็น่ารักออกมาอีกแบบนะคะ อันดับสามท่าเก๋ๆริมทะเล หนึ่งในสถานที่ยอดนิยมที่บรรดาสาวนะคะ แล้วก็กัดเดอะแก๊งเนี่ยมักจะไปเที่ยว hang out กัน ก็คงหนีจะไม่พ้นทะเลจริงไหมคะ นอกจากจะมีฉากหลังสวยๆอย่างหาดทรายสีขาว น้ำทะเลสวยๆแล้ว ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่หลายคนจะได้โชว์หุ่นแซ่บที่ได้จากการออกกำลังกายมาเป็นอย่างดีอีกด้วย อันดับสองถ่ายรูปเก๋ๆกับบันได สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะคะ บันไดก็จัดว่าเป็นอีกมุมหนึ่งที่ทำให้ได้ภาพถ่ายออกมาสวยคะ เห็นภาพคนอื่นถ่ายที่บันไดกับดูสวยหุ่นเพรียวกว่าความเป็นจริง หรือบางคนก็โพสท่านั่งที่บันไดเท่ๆเก๋ๆถ่ายได้อย่างสวยงาม แต่ทำไมพอเราถ่ายเองบ้างรูปที่ได้กลับมาไม่ใช่อย่างที่คิด อันดับหนึ่งท่า mini heart หัวใจดวงน้อยๆ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักว่า mini heart คืออะไรกันนะ mini heart ก็คือท่าโพสการโพสท่าถ่ายรูปอย่างหนึ่งค่ะ ซึ่งกำลังฮิตในตอนนี้ โดยการนำนิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือมาโชว์กันเป็นรูปหัวใจ คือความหมายถึงหัวใจดวงน้อยๆ หรือสื่อถึงการส่งความรักให้กัน หากต้องการส่งความรักให้ใคร แล้วห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะสำหรับ mini heart จบไปแล้วนะคะกับ สิบ อันดับการโพสท่าถ่ายรูปแบบสวยๆเก๋ๆ เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูนะคะ จะทำให้ได้ภาพออกมาน่ารักไม่เบาเลย สุดท้ายนี้ถ้าชอบเนื้อหาการจัดอันดับแบบนี้ ขออนุญาตฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดกับการจัดอันดับครั้งต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ